ปะ วอล์ก ก็ติดตามฮะการอบรมผู้รับมอบอำนาจในคดีปกครองนะครับ รุ่นที่หนึ่งของสภาทนายความ คดีปกครองไม่มีทนายความนะ แต่จะเรียกว่า ผู้รับมอบอำนาจแทนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของสภาทนายความ ซึ่งทุกคนเข้าไปอบรมกันหมดละ ยกเว้นผม โอเคฮะ เดี๋ยวให้พระเอกพูดต่อ สวัสดีครับ ธนูครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ที่ ยี่สิบสาม ธันวานะครับ ก็มาอยู่ที่สภาทนายความนะครับ มาอบรมนะฮะ เป็นวิชาคดีปกครองนะครับ ก็มี อบรมทั้งหมด สอง วันก็คือวันนี้วันเสาร์แล้วก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ ธันวานะครับ ก็ เริ่มอบรมเนี่ยลงทะเบียน แปดโมงนะครับ ถึง แปดโมงครึ่งอะไรเงี้ย ตอนนี้ เก้าโมงครึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าตามกำหนดการเนี่ย ลงทะเบียนรับเอกสาร กล่าวเปิดงานปาฐกถาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมจะตัดออกนะครับ ก็จะเริ่มอบรมจริงๆก็คือ เก้า เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็โอเคฮะ เราก็อีกห้านาทีป่ะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะครับ โอเค เข้าไปกันเลย นี่เป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่หก นะครับ ขึ้นลิฟต์ โครงการอบรมผู้รับมอบอำนาจคดีปกครองรุ่นที่หนึ่งนะครับนี่
ผู้รับมอบอำนาจ
ขอบคุณครับผม ตารางกำหนดการนะครับ วันนี้ นี่ พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ธันวาคม
อยากให้ท่านมองเฉพาะเรื่องการว่าความในคดีแพ่ง
เราก็นึกว่าจะเลยช่วงนี้ไปแล้วนะเนี่ย
ขอให้หลากหลาย พอหลากหลายเสร็จปุ๊บมันจะเกิดความชำนาญการ พอเกิดความชำนาญการตรงนั้นเราจะเป็น ผู้รู้รู้ลึกรู้จริงในเรื่องนั้น ชั่วคราวหมดวาระ
นี่ก็เป็นเอกสารของการอบรมครั้งนี้นะฮะ
ใครที่ยังอยู่ในวาระ
สอนจริงอยู่สี่แผ่น
เราก็ต้องทำงานให้เต็มที่แล้วก็ต้องขอการสนับสนุนจากทุกท่าน สิ่งหนึ่งที่
ไปด้วยนะไม่ใช่ชนะอย่างเดียว เพราะคดีในศาลเนี่ยแพ้ชนะไม่ได้ขึ้นโดยเฉพาะในศาลปกครองนะครับแพ้ชนะไม่ได้ขึ้นกับ ความรู้ความสามารถของ คู่กรณีนะไม่ว่าทั้งโจทก์หรือจำเลยนะครับแต่ขึ้นกับข้อเท็จจริงในท้องสำนวนนั้น
อาจารย์ประสานนะครับสอนสนุกมาก
นะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ส่วนใหญ่แชร์ประสบการณ์
และข้อเท็จจริงนั้นไม่ได้ถูกเบี่ยงเบนไป
นะครับ
โดยคู่ความ นะ
เพื่อที่จะรับฟังการบรรยายในช่วงที่สองจากท่านดรอาจารย์ประสาน เรียนเชิญทุกท่านค่ะ
จุดลงทะเบียนนะครับนี่ลงทะเบียนช่วงบ่าย ธนู คุณอ่อน Day two ก็เดี๋ยวรอ รอพักเบรกครับ
เรื่องของประโยชน์สาธารณะเป็นหลัก นะครับ ถ้าถ้าคดีไหนที่ต้องมีการชั่งน้ำหนักกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราก็จะเข้าใจ concept ตรงนี้นะครับ เราก็จะทำคดีปกครองด้วยความเข้าใจ นะครับ ต่อมาผู้ฟ้องคดีนะครับ ก็
สุดท้ายครับสำหรับคอนเซปต์ของคดีปกครอง
มี
no law no power.